สวัสดีครับวันนี้เรามาเล่นของเล่นกันนะครับนี่มีอะไรบ้างอันนี้เรียกว่าไดโนเสาร์นะครับเป็นไดโนเสาร์ กินเนื้อนะฮะ นี่แบบกดอย่างนี้ครับมันจะสามารถวิ่งได้แป๊บเดียวนะครับจะมีเสียงจะหยุดแต่ถ้าอยากให้มัน ค้างนะครับกดกดตรงนี้ เปิดเลย เอา นี่มันจะวิ่งค้าง อ่ะต่อมาแล้วก็มีช้าง อ่ะเอาช้างมาวิ่งในราง นะ อืม อืมต่อไปก็เป็นไดโนเสาร์สีส้ม นี่เราจะมีเดอะแก๊งนะครับสีชมพูกับสีเขียวด้วย เห็นไหม อุ้ย นี่สีเขียว เราวิ่งพร้อมกัน อ่ะมาดูเขาวิ่งพร้อมกัน นี่นะวิ่งกันเป็นแก๊ง อันนี้อันนี้อันนี้มาด้วย อืมวิ่งชนกันละ อ๋อ นี่เจ้าทีเล็กนะครับ อันนี้คือเจ้าทีเล็ก อืม นี่เรามีปลาด้วยมีปลาวิ่ง โอเคสำหรับวันนี้ก็รีวิวประมาณนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย